안녕하세요
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดกับพัคอึนบินหน่อยแล้ว 안녕하세요
네.
เด้
네네. <laughs>
ตื่นเต้นไหมครับ ได้มาเจอแฟนๆชาวไทยครั้งแรกแบบนี้
어, 네. 일단은 제가 태국에 온 것도 처음이고요.
เด้
그래서 태국 분들은 어떤 기운을 갖고 계시는지 오늘 한번 알아가 보려고 합니다.
ใช่ค่ะเป็นการมาเมืองไทยครั้งแรกของดิฉันด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแฟนๆไทยเนี่ยมีพลังงานแบบไหนกันอืม
네, 많은 많은 응원 과 많은 같이 즐기는 걸 부탁드립니다.
เด้
ยังไงก็ขอฝากกำลังใจ แล้วก็ขอให้สนุกสนานร่วมกันให้เต็มที่นะคะ
เอาปรบมือหน่อยแล้ว
네.
อึนบินชี
네.
คือจริงๆแล้วเราได้เห็นผลงานการแสดงของผู้หญิงคนนี้มาหลายเรื่องมากๆเลยนะครับแต่วันนี้พอได้ยินอึนบินร้องเพลงเมื่อกี้โอ้โหประทับใจมากคือร้องเพราะมากใช่ไม่ใช่
음. <laughs> จริงเหรอคะ
เอาโจ <laughs> แล้วแล้วเป็นคนที่ฝึกภาษาไทยได้ดีมากๆเลยนะครับ
아, 오늘을 위해 열심히 좀 외워봤습니다.
ตั้งใจท่องมาเพื่อวันนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
<laughs>
ว้า <laughs> งั้นขอถามหน่อยครับ ว่าเพลงที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงอะไร
음.
และทำไมถึงเลือกเพลงนั้นมาร้องให้กับแฟนๆได้ฟังในวันนี้ครับ
네, 오늘 조금 차분하게 한번 또 시작을 해보는 것도 좋을 것 같아서 선곡을 해봤는데요.
เด
อ่าอยากอยากจะให้เริ่มงานแบบอ่าบรรยากาศแบบนุ่มนวลนิดนึงก็เลยเลือกเพลงนี้มาค่ะ
อ่า อ่า
네, 그런데 이 노래는 어, 제가 팬분들을 향해 오랫동안 간직했던 마음을 어, 이제서야 뒤늦게라도 고백하는 곡입니다.
ซึ่งเนื้อเพลงเนี่ยก็จะประมาณว่าอ่าความรักที่มีให้กับแฟนๆที่เก็บไว้มาโดยตลอดเนี่ยถึงเวลาที่จะสารภาพให้กับทุกคนแล้ว
อืม โอ้
อึนบินรักแฟนๆชาวไทยนะคะ <laughs> 네. ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยคือคือจริงๆคือจริงๆคืออยากจะบอกว่าสำหรับศิลปินที่มีแฟนมีตติ้งครั้งแรก
음.
แล้วสามารถร่ายภาษาไทยตั้งแต่เริ่มงานจนถึงตอนนี้ได้คือเก่งมากจริงๆนะครับ
음. 아, จริงเหรอคะ 아 ค่ะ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 
เด้ คือเก่งมากจริงๆอ่ะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะครับวันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะสนุกไปพร้อมกับผู้หญิงคนนี้แล้วใครอยากสนุกไปพร้อมกับวันนี้ขอเสียงหน่อยมา
음.
แฟนๆ พร้อมแล้ว อึนบินชีพร้อมไหมครับ
아, ค่ะ ค่ะค่ะ
<laughs> งั้นอึนบินครับนั่งก่อนได้เลยนะครับ
아,
เชิญครับเชิญครับ
네 네.
โอ้โห สวยไหมครับ คืออึนบินชี ทุกคนเฝ้ารอการได้เจอตัวจริงแบบนี้มานานมากแล้ว ทุกคนรู้สึกดีใจมากที่ได้มาเจออึนบินในวันนี้นะครับ
음. 네, 정말 어, 제가 태국에도 꼭 와보 고 싶었는데 그 첫 여정을 이렇게 또 저를 좋아해 주시는 분들과 함께 할 수 있어서 정말 너무너무 좋습니다.
เด
จริงๆ ส่วนตัวก็อยากจะมาเมืองไทยมานานแล้วนะคะ แต่ว่าได้มาเดินทางมาเมืองไทยที่อยากจะมาอยู่แล้วเนี่ยด้วยการเจอกับทุกๆ
อืม
คนที่ให้ความรักที่ให้กำลังใจฉันโดยตลอดเนี่ยก็เลยยิ่งมีความหมายเข้าไปอีกค่ะ
อ่า งั้นพูดถึงธีมงานของแฟนมีตติ้งในวันนี้ดีกว่า วันนี้แฟนมีตติ้งของเราชื่อว่าอึนบินโนตบินคัน ทำไมถึงต้องเป็นชื่อนี้เพราะอะไรครับ
음. 어, 빈칸은 한국어인데요.
เด
어, 비어있는 공간이라는 뜻인데 이제 빈이 박음 빈에 빛날 빈자를 써서 어, 빛나는 공간이라는 의미도 있습니다.
อ่า
음.
คือพินคันเนี่ยมันเป็นภาษาเกาหลี ซึ่งแปลว่าช่องว่างนะคะ แต่ว่าคำว่าพินจริงๆมันแปลว่าว่างก็ได้
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นภาษา
네.
จีนอีกคำหนึ่งเนี่ยแปลว่าพักอึนบินคำเดียวกันพินพินในที่นี้เนี่ยคือบินที่แปลว่าแสงสว่าง
อ่า
음.
เพราะฉะนั้นก็คือพื้นที่แห่งแสงสว่างก็ได้สองความหมายค่ะ
เด ว้า
음. 네, 그래서 이 팬분들과 함께하는 빛나는 공간에서 또 함께 저희의 만남으로 빈칸을 채워보고 싶다라는 마음으로 기획했습니다.
ว
ก็เลยอยากจะให้เป็นความหมายที่ว่าเป็นการพบปะกันระหว่างอึนบินและทุกคนที่รักอึนบินในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสว่างไสวแบบนี้เพื่อจะเติมเต็มในช่องว่างที่ขาดหายอยู่
เด อ่า วันนี้ช่องว่างนั้นจะถูกแฟนๆ ชาวไทยเติมเต็มให้ล้นไปเลย เด
나 ค่ะ <laughs> 꼭이요. 약속이에요.
ต้องนะคะสัญญานะคะ
สัญญาไหมครับ
<laughs>
ชูนิ้วก้อยขึ้นมาหน่อย นี่ ทุกคนสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นอึนบินชีวันนี้ครับ ความพิเศษของแฟนมีตติ้งที่แบบ
음.
ทุกคนที่เฝ้ารอแล้วก็มาอยู่ตรงนี้จะได้สัมผัสกันคืออะไรครับ บอกได้ไหมฮะ
네, 뭐 제가 팬미팅만을 위해서 제 캐릭터들의 특별 영상을 제작한 것도 있고요. 어, 또 어, 여러분들을 위해서 태국 팬분들을 위한 또 서프라이즈들이 준 비되어 있습니다.
เด
อึนบินก็ได้เตรียมถ่ายทำคลิปต่างๆซึ่งเป็น
เด
คาแรคเตอร์ที่เคยแสดงในผลงานที่ผ่านๆมาเป็นการถ่ายทำใหม่เพื่อแฟนมิทติ้งโดยครั้งนี้นะคะแล้วก็มีช่วงแล้วก็กิจกรรมต่างๆพิเศษพิเศษเนี่ยให้กับแฟนๆไทยในวันนี้ด้วยค่ะ
ชินจ้า ว้าว ก็ไม่รู้จะได้ดูสิ่งเหล่านี้พร้อมๆกันนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก
네.
อย่าเสียเวลาครับ เรามาเริ่มการเอเชียทัวร์ของผู้หญิงคนนี้พร้อมๆกันดีกว่านะครับ กับอึนบินโนตบินคัน ช่วงแรกวันนี้คือการเขียนโปรไฟล์
예.
โปรไฟล์ของวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับผู้หญิงที่ชื่อพัคอึนบิน ที่ไม่ใช่ในรูปแบบของนักแสดงนะครับ แต่ว่าเราจะเจาะลึกมากไปกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเมื่อวาน ไม่ว่าจะเป็นพรุ่งนี้ หรือไม่ว่าจะเป็นวันไหน แต่เราจะพูดถึงวันนี้และตอนนี้เท่านั้นนะครับ
지금 이 순간을 가지고 얘기할 겁니다.
เอาละถ้าเกิดพร้อมแล้วเรามาเจาะลึกกันดีกว่า
자, 그렇다 면
ว้าว Name พัคอึนบิน เกิดวันที่ สี่ เดือน เก้า หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ
ค่ะ
ความสูงน้อยกว่า สอง เมตรเล็กน้อยเด
ค่ะ ค่ะ 조금 안 돼서 아쉽긴 한데요.
ก็รู้สึกเสียดายที่ขาดไปนิดนึงค่ะ
음, 예, 이 미터에 가까웠으면 너 무 좋았을 텐데 조금 아쉽긴 합니다.
เด
ถ้าหากว่าใกล้สองเมตรก็คงจะดีแต่ว่าน่าเสียดายจังเลยค่ะ
<laughs>
เอ
음, 음,
อแต่ใช้คำนี้ก็เหมือน สอง เมตรแล้วนะครับ เพราะมีคำว่า สอง เมตรอยู่ในนี้ด้วยเออเดถึงมันจะน้อยกว่าไม่ถึงก็ตามไม่เป็นไร
음, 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 음. 아, 아,
เด
아, 카카.
ไม่ซีเรียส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 นะครับ
<laughs>
เกิดเดือนกันยายน แสดงว่าเป็นผู้หญิงที่มีความสดใสมากๆเลย
음. 어, 음, 음, 어, 활발해요.
ก็สดสดใสค่ะ
<laughs>
งั้นเรามาทำคำคำถามข้อแรกกันดีกว่านะครับคำถามข้อแรกครับ สิ่งแรกที่ทำวันนี้เมื่อตื่นมาตอนเช้าคือ
오늘 조식으로 망고밥을 먹었습니다.
ทานข้าวเหนียวมะม่วงเป็นเบรคฟาสต์ค่ะ
ว้าว
<laughs> 너무 맛있어요.
อร่อยมากเลยค่ะ
อึนบินชี
네.
ข้าวเหนียวมะม่วง is dessert
그거는 후식인데?
아,
อ่าเด
몰랐어 요.
อ่าเดเดเด
อ๋อไม่รู้เลยค่ะ
맛 있 던데?
ข้าวเหนียวมะม่วง
เอ้ยแต่อร่อยนะ
is not breakfast
조식이 아니에요.
จริงเหรอคะ
อ้า
<laughs>
ว้า
아, ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ 그냥 <laughs> 맛있으니까 밥으로 먹어도 될 것 같아요.
มา
ก็อร่อยอยู่นะคะทานเป็นข้าวแทนได้อยู่ค่ะ
อ่าเรียบร้อยนะฮะกินแทนข้าวเช้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับรสชาติเป็นยังไงครับถูกปากไหมครับ
<laughs> 아, 정말 맛있었어요. 제 취향의 맛이에요.
อร่อยมากๆเลยค่ะ ตรงรสนิยม
อืม
เอ็มบีเลยค่ะ
อิมินชีอันนี้ครั้งแรกเลยที่ได้กินหรือว่าอยู่ที่เกาหลีก็ได้กินมาก่อนแล้ว
네. ค่ะ 처음, first.
First
Yeah.
and you love it.
음, love it, love it.
Thank you.
<laughs>
คำถามข้อที่สองดีกว่าครับ
네 네.
ถ้าเกิดอยากให้แสดงความรู้สึกของวันนี้ด้วยคำคำเดียว เดวันนี้มาเจอแฟนๆเจอบรรยากาศแฟนมีตติ้งคำเดียวเลยคือคำว่า
ดีความสุขค่ะ 맞나요? <laughs> 맞아요? 맞아요?
มี
행복합니다. 아, 아, มีความสุขค่ะ <laughs> 네네, มี มีความ <laughs>
เด เดี๋ยวนะ มีความสุข ได้ไหมอ่าอันนี้
아, 그래 요?
ได้หมดแหละอ๋อแต่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเหรอคะ
어,
อ๋อเดี๋ยว
어.
มีความสุข ถ้าเกิดเป็นคำไทยก็จะเป็นสามคำอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาเกาหลีก็อาจจะเป็นคำเดียวเดี๋ยว
아, 아, 쑥, 쑥,
สุข
쑥,
เด้
아, 쑥.
งั้นผมถามใหม่แล้วตอบใหม่นะครับ ถ้าสมมุติว่าจะให้คำคำเดียวสำหรับวันนี้คือคำว่า
음, 쑥. <laughs>
เด้เคล็ดเคล็ดลับความสวยของวันนี้คือ
아, 음, 음.
เคล็ดลับความสวยของวันนี้คือ
은빈 สวยไหมคะ <laughs> 은빈 น่ารักไหมคะ <laughs>
เออเออ
에, 비결은 딱히 없고, <laughs> 네네.
เคล็ดลับเคล็ดลับ
เคล็ดลับไม่มีค่ะ
จริงเหรอ
<laughs> 에, 어, ไม่ค่ะ 아, 아,
เด้ เออถ้าเกิดเป็นเป็นคนไทยก็จะแบบนอนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆออกกำลังกายเยอะๆและอึนบินล่ะครับ
아, 음. 오, 오. 음, 셋 다 아닌 것 같고요.
โอ้คงจะไม่ใช่ทั้งสามนั้นล่ะค่ะ
<laughs> 다만 이제 오늘 제가 팬분 들을 처음 만나는 자리이다 보니까 훨씬 마음이 더 어, 가벼웠던 것 같긴 해요.
เด เด
네.
อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นการเจอกับแฟนๆครั้งแรกของอึนบินเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ใจโล่งกว่าปกติมั้งคะ
อ่า อ๋อก็เลยแบบเปล่งปลั่งเฟรชออกมาเลยทำให้ดูสวยกว่าทุกวัน
음. ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อึนบินชี
<laughs>
นี่คือประทับใจเรื่องภาษาไทยเขาจริงๆนะเนี่ย
아, 그래요? 어,
เด้
네. 어,
คือคือใช้ทุกคำใช้ทุกประโยคเหมือนแบบใช้อยู่ทุกวันเลยนะครับ
오, 열심히 연습했습니다.
ตั้งใจซ้อมมากจริงๆค่ะ
<laughs>
알겠습니다
오.
เด
<laughs>
มาถึง playlist ดีกว่านะมาถึง playlist ดีกว่า มีสองเพลงที่อยากให้ตอบนะครับ เพลงที่อยากฟังด้วยกันกับแฟนๆในวันนี้คือเพลง
음, 제가 마지막 엔딩곡으로 또 여기 태국에서만 부를 노래를 준비했습니다. 어, 즐겁게 들어주셨으면 좋겠어요.
ขออุบไว้เพราะว่ามีเพลงที่จะร้องตอนท้ายสุดของรายการในวันนี้นะคะซึ่งอยากซึ่งเป็นเพลงที่ร้องที่นี่ที่เดียวให้กับแฟนๆเมืองไทยได้ชมกันที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ว้า อ๋องั้นข้อนี้เดี๋ยวแปะไว้ก่อน แล้วเพลงที่เดินทางมาจากโรงแรมถึงที่นี่ได้ฟังเพลงอะไรมาครับ
음, 오늘 들은 노래가 제 노래밖에 없습니다.
เพลงที่ฟังมีแต่เพลงอึนบินเองค่ะ
<laughs> 죄송합니다.
ขอโทษค่ะ
<laughs> 네.
ไม่เป็นก็คือฟังซ้อมมาตลอดซ้อมอ๋อซ้อมมาตลอดซ้อมมาตลอดเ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 ดโอเคงั้นเราข้ามเนาะโอเคข้ามข้ามครับสิ่งที่อยากเขียนลงในอึนบินโน้ตในวันนี้คือ
음, 아, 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 음. 음, 음, 잠시만요.
สักครู่นะคะ
음흠, 음흠.
เด
เพราะแฟนๆชาวไทยทุกคนค่ะเพราะเพราะเพราะแฟนๆชาวไทยทุกคนค่ะเพราะแฟนๆชาวไทยทุกคนค่ะ 맞나요?
เด
ถูกไหมคะ
เพราะแฟนๆเดี๋ยวก็ภาษาเกาหลีคือเพราะแฟนๆชาวไทยทุกคนเหรอเด
เขาพูดภาษาไทยค่ะ
อ๋อเดเด
아, 네.
สิ่งที่อยากเขียนลงไปในโปรไฟล์วันนี้คือ
아, 오늘 쓰고 싶은 것이
태국 여러분들 덕분입니다.
เพราะแฟนๆชาวไทยทุกคนค่ะ
อ๋อก็เลยอยากจะเขียนลงไปในวันนี้
อ่า
เด
네.
알겠습니다 알겠เข้าใจไหมครับ
<laughs>
เข้าใจอยู่แล้ว
네 네네네.
เดแฟนๆน่ารักทุกคนพูดอะไรเข้าใจหมดเลยนะครับ
음. 아니 왜냐면 아까 기분 오늘 기분을 물어보셨잖아요.
เด
그래서 제가 มีความสุขค่ะ 이랬었잖아요. 그게 เพราะแฟนๆชาวไทยทุกคนค่ะ
เด
ก็เมื่อกี้ถามว่ารู้สึกยังไงใช่ไหมคะก็ตอบไปว่าเพราะมีความสุขใช่ไหมคะ
เด อ่าเด
อ่าเพราะฉะนั้นต้องเขียนในโน้ตว่ามีความสุขเพราะแฟนๆชาวไทยทุกคนค่ะ
Welcome to Star Society.